าวเศร้าค่ะ กับการจากไปของนักแสดงฮอลลีวูดรุ่นใหญ่ บ็อบ ซาเก็ตนะคะ ที่โด่งดังจากซิทคอม Full House ในอดีตค่ะ เขาได้เสียชีวิตลงในวัย หกสิบห้า ปีอย่างปริศนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ โดยบ็อบ ซาเก็ตถูกพบเป็นศพอยู่ภายในห้องพักของโรงแรมริทคาร์ลตันในเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดานะคะ ในเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตไม่มีการเปิดเผย โดยทางเจ้าหน้าที่สำนักงานนายอำเภอที่ทำการตรวจสถานที่เกิดเหตุ เผยว่าไม่ได้พบสิ่งปกติใดๆภายในห้องค่ะ แล้วก็ไม่พบร่องรอยบาดแผลใดๆบนร่างกายนะคะ ซึ่งไม่ได้ถูกฆาตกรรมหรือว่าเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาดแต่อย่างใดด้านครอบครัวของซาเก็ตได้ออกแถลงการถึงการสูญเสียในครั้งนี้ว่ารู้สึกเสียใจมาก บ๊อบผู้เป็นที่รักของเราจากไปแล้วในวันนี้ เขาเป็นทุกอย่างสำหรับเรา และเราต้องการให้คุณรู้ว่าเขารักแฟนๆมากแค่ไหน เขาเปิดการแสดงสดและได้นำพาทุกคนจากทุกอาชีพและทุกชั้นวรรณะมารวมกันพร้อมเสียงหัวเราะ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ